แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยจ็คช่วยด้วยจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะ,ะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอไมกก็เ oh <my> จ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดอ,อผมว่ายนะ้ำไม่เป็น กะกอยยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงทอนหายใจไล่ข่าบอยหนุน<ป>รีบกลับไป,ไป,ไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปตาชัยแจ็กเรียนไหวน้ำยีสิบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยม่วย,ยิ้มยินดีคุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วย แจ็คมาถึงตะกโกน oh yeah ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้ <c oughs>